ปลัด อาวุโสนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสามพาด ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าผม ได้นำกำลังข้าราชการตำรวจ อาสาสมัครตำรวจบ้าน อาสาสมัครอพปรนะครับตลอดจนท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านมารักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านนี้จำนวน 70 คนนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้งานฉลองพัดยศของท่านพระครูพิทักษ์โพธิชัยนะครับ เจ้าคณะตำบลห้วยสามพาดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก็ต้องขอ ความร่วมมือนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ช่วยกันสอดส่องบุตรหลานให้ มาเที่ยวนะครับ มาเล่นในงานนี้ด้วยเป็นงานบุญด้วยความสนุกเรียบร้อยนะครับ สำหรับการมาตรการทางการปลอดภัยนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้พี่น้องอาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะครับเรามีการตั้งจุดตรวจนะเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะตรวจค้น วัตถุอาวุธทั้งหลายที่จะเข้ามาในงานนี้นะฮะทั้งนั้นทั้งนี้ก็เพื่อให้ งานเรียบร้อยนะครับก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนผมก็คงจะมีเรื่องนำเรียนกับพี่น้องประชาชนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับท่านต่อไปนะครับที่เชิญวันนี้